พุทธาให้ที่พึ่งไปทำอีกไอ้ว่านไปทำ
เราเนี่ยลูกเกี่ยวกับสดับตัดอยู่
ขอมาต้องโคุย เขาก็รู้หมดแล้ว
รู้ทั้งประเทศแล้ววะ
หลวงปู่พระสมเด็จรุ่นไหนหลวงปู่ฮะ
โอ้
ที่หลวงปู่ใส่
ยเราทำทำกับบ้านเรานะ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ลูกหลานดูหน่อย
อ๋อ ทำกับบ้านเรา
เราทำตั้งแต่ช่วง
ว่านว่าน
อ๋อว่าน
ว่านที่หลวงปู่ปลูกเองเนี่ยเป็นสวนใหญ่เป็นไร่นะ
อ๋อ
เรียกว่าอะไรครับ
ว่านอะไรบ้างหลวงปู่ปลูก
ทำหมดเลยนี่บอก
เอาหมดเลยก็ได้
ถามหมดเลย
เป็นร้อยแปดเลยครับว่า
อืม
ร้อยแปดอะไรมากกว่าร้อยแปดอีก
อืม
รวมมวลสาร
อ๋อ
เราก็รู้ตั้งสองไร่นะปลูกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงหลวงพ่ออยู่นะ
ครับ
หลวงพ่อสมัยก่อนถ้าจะให้คนนี้คนนี้ปลูกในถ้าถ้าดูแล้วไม่ถูกใจท่านไม่ให้ปลูก
ครับ
ต้องคนขยัน
เลือกคนปลูก
อืม
เลือกคนปลูก
ต้องคนเอาใจใส่
ครับ
ใช่ใช่
แล้วจึงจะให้ปลูก วันก่อนที่จะมาเป็น
แต่ว่า
อธิษฐานจิตอย่างนี้ต้องเอาไปฝึกก่อนมันไม่ใช่จะดึงมาให้เป็นเลยไม่ใช่ ถ้าเอาไปฝึกอย่างนี้แต่ก็ ไอ้ครึ่งเดือนถ้าผ่านท่านบอกว่าองค์นี้ผ่านองค์นี้ไม่ผ่านองค์นี้ไม่ผ่าน
ครับ
ถ้าไม่ผ่านบอกเลยหลวงพ่อจะบอก
ต้องไปตรวจก่อน
ทดสอบทดสอบ
เออ ตรวจสอบแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีก
ครับ
กรรมฐาน
มันไม่ใช่จะมาดึงมาเข้ามาเข้ามาไม่เข้า
อืม
ตั้งแต่ดำเลยเนาะหลวงตา
เออหลวงพ่อก็บอกไอ้พระอัวพระควายเอาไปทำไมไปทำอะไร
คัดคนตั้งแต่ปลูกว่านเลย
เออ
ตั้งแต่ปลูกว่านต้องคัด
นี่ไอ้เอาไปฝึกนะ
ครับ
มันฝึกทรมานเราจนทรมานมาก ไม่ใช่จะเอาไปแล้วก็เอาเลยองค์นี้อายุพอทำแล้วก็ทำทำ อายุก่อนแล้วก็บอกให้ไปเลี้ยงบัวเลี้ยงควายไป
ครับ
หลวงพ่อแต่ก่อน
อ๋อ
พอไม่มีที่ไปที่มาแล้วพอแล้ว
ครับ ครับ
พอเมื่อไอ้ตัวนั้นไปชนหลวงพ่อในดู
ครับ
หลวงพ่อก็หมดแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ไปชนให้หลวงพ่อจับแล้วถ้าหลวงพ่อรุ่นขนาดนี้อ่ะนี่ก็
ครับ
ไก่กอเลย
เออกัดก่อน
ครับ
ก็คนแต่ก่อนแล้วก็บอกว่าเดินบนไอ้คนเก่งๆถ้าถ้าคนเก่งแล้วเดินบนดินได้ก็ถือว่าผ่าน
ครับ
ถ้ามันเดินไม่ได้มันก็ต้องเดินลงดิน
อืม
นี่คนโบราณพูดอย่างนี้เลยเขาก็เดินมันไม่ใช่มันเดินลอยได้มันก็เดินเหยียบดินเหมือนกัน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ต้องเอาไอ้ไอ้ฟ้าผ่านะ ฟ้าผ่าตามต้นไม้ถ้ามันถ้าถ้าถ้าตกไปแต่ถ้าตกไปล้มอันนี้ ท่านไม่ให้เอา
ไม่เอา
ให้เอาที่แตกไปมันไปยืนเสียบอย่างนี้นะ
เสีย
อ๋อ
อันนี้ให้เอา
ต้นไม้ที่ฟ้าผ่าถ้าถ้าล้มไม่เอา
เออ ไม่เอา
ต้องให้ผ่าแล้วให้ยืนต้นอยู่
เออ ไปเสียบดินอยู่
ครับ อ๋อ
และไอ้คนที่เก่งขนาดนั้นก็ถ้ามีรอยมันเดินก็เอาไปเสียบ
ครับ
เอาเสียบนิดหน่อยก็มันก็พอไปได้อยู่
อ๋อ
ถ้าไปเสียบไปมันมาก็เสร็จ
ครับ อืม ครับ
เมื่อในเรื่องการค้าการขายอิจฉากัน
นั่น
ครับ
มันเอาข้าวสารไปโปรยหน้าบ้านอีก ไอ้เราบอกไอ้
อืม
ตกออกได้หรอ
ไอ้พวกนี้มันเล่นโกง
เดี๋ยว
เล่นอย่างนี้
ครับ
เราบันทึกครับ
ไอ้เอาข้าวเหนียวโปรยทับเลย
ครับผม
ครับ
อะไรที่จะพูดเนี่ย
โปรยทับไปไอ้คนที่ไปโปรยแล้วก็แพ้เขาไป
อ๋อ
นี่วิธีเคล็ดลับ
ครับ
สมัยโบราณ
ดังไปบ้านตำราเบลเอาไอ้ดังแจ้งข่าวรุ่นเยอะ
ฮะ
ไปบ้านตำราเบลเอาไอ้แจ้งข่าวเรารุ่นเยอะ